ไม่ได้ถ่าย แล้วขึ้นเร็วได้พี่แป๊บเดียวเอง
อ่ะมาแล้วครับ มาขาว โอ้ แรงๆน้อย เหยียบอะไรแค่นี้เขาใส่เกียร์สามมากันทุกคน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกับน้องนนท์ไปเล่นกับน้องนนท์อ่ะ ไปด้วยได้ไหมนี่ อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ มีคนอยู่เปล่า
มีครับ
ใคร
สาวครับ
สาวไหน
ไม่บอกครับ
เฮ้ยไปด้วยได้ไหมนี่
ไม่ได้
ไปดูสาวหน่อย อุ้ยเดี๋ยวนะ เพื่อนรถเขาเพื่อนรถเขา ไหนสาว ไหนสาวจ้ะ
ลงแล้ว
นู่
อีก 95% นั้น
โอ้ยเย็นมากเลยอะ โอ้เห็นเที่ยวแล้วตกใจเลยอ่ะ อุ้ย ได้เยอะเถอะวะ
โอ้น่าน้อย
ยี่อื่นบอกว่าวันนี้อื่นได้กี่เที่ยวแล้ว อื่นบอกว่าได้17เที่ยวทั้งซัดไป30กว่าเที่ยวแล้วมั้งนี่
ยัง21เองเหรอ
อ้าวทำไมพี่ถาม พี่เล็กทำไมได้ตั้ง30
โอ้ขี้โม้อะ
ใช่เหรอ น้ำมันถังเดียว
อืม แล้ววันนี้หนึ่งถัง
อ๋อเติมวันละ500นี่
ถังละ500 อืม
โอ้ ประหยัดใช่ปะ วันละถัง
พัน 2,000 3,000 4,000แล้วน้ำมัน
อุ้ยคุ้มคุ้มงานนี้คุ้มผมว่าแต่เติมน้ำมันวันละพันนะ
อันนี้ โอ้วันละพัน
เอาจริงๆว่ะพี่เติมวันละ500เองนี่
500ไม่หมดด้วยซ้ำอ่ะ 500ไม่เหยียบแค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองเนอะจะหมดอะไรพี่
เนี่ย ไม่รู้เหรอว่าแต่เวลาเกียร์มันจะหมดเยอะเนาะ
เราจะได้ค่าซ่อมรถไหมเดือนนี้
เดี๋ยวค่าซ่อมรถอะไรอีกเป็นอะไรอีก
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมันก็อีกแล้ว โอ้โห มาแล้ววันนี้ฝนตกแน่นอน
ไม่ตกหรอก
ปามตก
ไม่ตกหรอก
ตะเกียร้อนจนเนี่ยเมฆก็มาละ
อุ้ยอย่ามาตกเลย ขอเบิกตังค์ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ตังค์
เห็นไร <laughs> ใช่ปะ ต้องขอเบิกตังค์ก่อน ลืมทางกลับบ้านแล้วมั้งมันเนี่ยมาอยู่เนี่ย ตั้งไม่ใช่ตั้งแต่ขับรถมาเคยกลับบ้านไหมนี่
คร
น่าจะไม่เคยกลับบ้านัเลยนะ
บ กลับจน
<laughs> ทำงานทั้งวัน ทั้งเดือนทั้งปี ขยันมากเลย วันนี้ไม่มีของฝากนะ <laughs> ลืมซื้อของฝากมา ได้คันใหม่นี้กับไอ้คันนั้นอะ คันไหนแตกเร็วกว่ากันได้เยอะเที่ยวเยอะกว่ากัน
คันไหน
เนี่ย200กับ คันนั้นอะ สมพงษ์อะ
ทำไมรถก็ไม่
ฮะ
คันสมพงษ์อ่ะผมว่ามันจวดกว่าแต่คันเนี้ยมันได้เยอะ
ไม่เที่ยวเนี่ยได้เยอะกว่าเดิมไหม
เที่ยว
มันต่างกันเยอะไหมต่างกันกี่เที่ยว
มันก็
เท่ากัน
ไม่รู้อ่ะมันวิ่งไม่เคยเต็มวันสักที
ใช่นี่
เห็นเที่ยวน้อยๆเนี่ยวิ่งไม่เต็มวัน วันนี้น่าจะวิ่งเต็มวันได้44เนี่ย48วิ่งเต็มวัน วิ่ง
48
ส่วนมากวิ่งไม่ค่อยเต็มวัน มันก็เลยไม่รู้ว่า
ใช่ไหม เฮ้ย28มาแต่ไหนวะทำไมมันได้28
วิ่งครึ่งวันนี้วันนั้นที่เอาคันนี้มา
อ๋อ เนี่ย อู้อย่าพี่ลงแล้วไปแล้วเด้อครับโอ้
ตัว บ้าน
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้ก่อน
สวัสดีครับ
ไปหาอาจารย์ออสไปหวัดดีทุกคนก่อนเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว โอ้หวัดดีครับครับผม
ทางปลอดภัยนะครับ
ลงไงวะเนี่ย โอ้ อุ้ย โอ้โห
ถามว่า
ฮะไปแล้วนะไอ้ ไปแล้ว โอ้โห โต ผมจะกลับบ้านแล้วเด้อ
ครับครับเอาเดินทางปลอดภัย
ครับ กลับบ้านแล้ว มาบอกลาก่อน เดี๋ยวเราจะไปบอกจานออสด้วย เดี๋ยวไปดู หน้างานกันครับ เพราะตะตุงเทปากบ่อ เทงานปากบ่อวิ่งงานปากบ่อนะ เอา ไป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  ยังไม่เต็ม อุ้ย ใส่เยอะจัด เยอะมากเลย ไปไปไป เดี๋ยวเราจะไปบอกลาจานออดก่อน จานออด ผมกลับบ้านก่อนเด้อ ดูเขาทำอะไร โอ้ยโอ้ยจานออดจานออดจานออด เดี๋ยวเดี๋ยวจานออดลงไปกันเด้อ สวัสดีครับ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ไปก่อนเด้อครับไปก่อนเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับทุกคนเนี่ยเราก็จะกลับบ้านแล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย